อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆที่ไม่เคยกินกะเพราที่เป็นซี่โครงหมูแบบนี้นะคะ ที่รู้ว่ามันอร่อยนะ ก็คือว่าเราชอบตุ๋นหมูอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็พอดีกินไม่หมดเนาะ แล้วก็ไม่รู้จะเอามาทำเมนูอะไรก็เลยว่าเออ ก็เอามาลองผัดกะเพราดู พอทำผัดกะเพราโอ้โหรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆเลย มันอร่อยกว่าหมูธรรมดาอีกอะ่ะ ก็เลยทำอีกนะคะ ก็เลยเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่โปรดปรานของเราเลยนะคะ แล้วก็สมาชิกในครอบครัวก็ชอบนะคะ วันนี้ก็เลยซื้อหมูมาประมาณกิโลนึงเลยนะคะ ผัดหมดเลยนะคะ ที่เอามาอยู่ในหม้อแบบนี้นะ เพราะว่าต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็พอเช้ามามันก็นุ่มนะคะ ต้มประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะว่าใช้หม้อแรงดันนะคะ จะประหยัดเวลามากๆเลย พอครบ ยี่สิบ นาทีก็ทิ้งไว้เลยนะคะ พอเช้าเราก็มาผัดได้เลยนะคะ พริกเนี่ยจะใส่ทีหลังนะคะเพื่อน เพราะว่าถ้าใส่ลงไปตั้งแต่ตอนแรกๆนะ กลิ่นจะแบบฟุ้งฟุ้งเลยอ่ะ เหม็นฉุนมากเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าครัวเนี่ยเป็นครัวที่ปิดนะคะ แล้วก็ทีนี้พอมันไม่ได้ระบายอากาศออกข้างนอกนะ กลิ่นมันก็จะฟุ้งแล้วก็เหม็นฉุนนะคะ ติดอยู่ในห้องนานเลย วันนี้ก็เลยจะใส่พริกทีหลังนะคะ พวกเครื่องปรุงนะคะ พวกเครื่องปรุงก็ ใช้ธรรมดาทั่วไปนะคะ เครื่องปรุง อันนี้ก็เป็นน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วดำ ใช้ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ แล้วก็มี ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยนะคะ ตามปกติเลยขั้นตอนนี้นะคะ เจียวกระเทียมไม่เหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ กระดูกหมูที่เราต้มไว้เมื่อคืน มันก็เริ่มนุ่มแล้วนะคะ ตอนต้มก็ใส่ เกลือนิดหน่อยนะคะ กระเทียม สักสองกลีบสามกลีบก็ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้เราจะใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ เพื่อให้กลิ่นมันหอมนะ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เปิดไฟ ผัดได้เลยนะคะ สีจะขาวๆแบบนี้นะคะ ยังไม่ใส่ซีอิ๊วนะ ยังไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำเราจะใส่ทีหลัง ตอนนี้ก็ ผัดให้มันหอมกระเทียมก่อนนะคะ กระเทียมเจียวจะช่วยให้หอม ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เพราะว่า กระดูกซี่โครงเราก็เยอะเนาะ ใช้ไฟแรงไปเลยนะคะ ต่อไปก็ ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ พวกอาหารเมนูผัดกะเพราเนาะ ทำง่ายมากเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าน้ำน้อยไปหน่อยนะคะ เราก็เอาน้ำที่อยู่ในหม้อนี่แหละใส่ลงไป ก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ใครที่ชอบหมูนุ่มมากๆนะคะ เพื่อนๆแนะนำเลยพวกหม้ออัดแรงดันแบบนี้ มันเป็นสแตนเลสแท้ๆเนาะ เวลาเราต้มกลางคืนเนาะ แล้วก็ ทิ้งไว้ตอนเช้าอ่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะ แล้วก็สะดวกมากนะคะ ทีนี้เราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงรสก็ใส่นี่เลยพวกน้ำมันหอยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ยังไม่เค็มเท่าไหร่ เดี๋ยวใส่ทีหลังได้นะคะ ยังไม่ต้องใส่เยอะ ก็เป็นอันนี้ผง อูมามินะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ตัดนิดหน่อยพอ แล้วก็ผัดไปอย่างเงี้ยค่ะ ผัดพอน้ำแห้ง แล้วก็ชิมรสดูนะคะ ได้รสชาติที่เราชอบแล้วก็โอเคเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำเริ่มงวดแล้วเห็นไหมคะ อืม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ ยัง ยังไม่ค่อยออกรสเค็มเท่าไหร่ นี่นะคะพริกใส่ขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้มัน ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกลงไป กะเพรา ตอนนี้ก็กะเพรานะคะ ใส่ลงไปเลย กะเพราเนี่ย ซื้อมาเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ อันนี้ซื้อมาตั้งสิบบาทเนี่ย เพราะว่าห้าบาทรู้สึกว่ามันน้อยไปนะคะ ก็เลย ใส่หมดเลยนะคะ ใส่เยอะมันก็เป็นเหมือนผักด้วยนะคะ กินเหมือนผักด้วยก็หอมดีด้วยนะคะ ก็คลุกได้เลยนะคะ คลุกเบาๆ รู้สึกว่าน้ำน้อยไปหน่อยเดี๋ยวเติมน้ำเติมน้ำนิดนึง ใครที่ชอบกินแบบน้ำขลุกขลิกก็เติมน้ำเยอะๆได้นะคะ อันเนี้ยเติมน้ำลงไปได้ เพราะว่าน้ำเป็นน้ำกระดูกหมูที่เราต้มไว้เมื่อคืนนั่นแหละนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นกะเพราเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟได้เลยนะคะ ปิดไฟได้เลย ตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะคดข้าวห่อไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ